เพื่อไปขอบคุณและสอบถามความคืบหน้าในคดี
สวัสดีครับจาก konnonplay นะครับ
กรณีการหายตัวไปของนายบิลลี่ผู้เป็นสามี
ก็วันนี้ก็
พร้อมกับขอบคุณ DSI ที่ดำเนินการตามกฎหมาย
จะมานวด แก้อาการเฉพาะนะ
จนทราบตัวผู้กระทำความผิด
ข้อเข่ามีปัญหานะครับ
นายสุรพงษ์
สาเหตุโดยประมาณนะฮะ ไปตรวจโรงพยาบาล
หลังจากอัยการ
แล้วก็โดยประมาณคืออาการยูริกอยู่ในข้อเข่านะครับยูริกในข้อเข่านี้
และสั่งฟ้องเกี่ยวกับตามมาตรา
มาก
157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ วิธีการแก้อาการเนี่ย
โดยทาง DSI มีความเห็นเกี่ยว
มาดูกันว่าวิธีแก้อาการแก้ยังไงนะ
ว่าไม่ได้ จบ
มาดูกันนะครับ
กระทั่งล่าสุดเมื่อ 10 กันยายนปีที่แล้วอัยการส่งเรื่องให้ DSI ไปสืบสวนเพิ่มเติมอีก 4 ประเด็นโดยเฉพาะกรณีสารพันธุกรรมสารดาของนายบิลลี่
นวดแก้อาการนะ คือ สมมติว่าข้อเข่าปัญหาเนี่ย เอามอนยังเนาะ ที่ 70นะฮะอายุ70แล้ว ข้อเข่าเดี๋ยวดูโก่งไหมนะ แล้วก็ยูริกสะสมในระหว่างข้อนะ วิธีการนวดคือประมาณนวดกดอยู่ประมาณสัก4จุดนะ4จุด นะ นับจากนี้ก่อนนะจุดที่1แล้วก็จุดที่2จุดที่3แล้วก็จุดที่4นะ4จุดนี้ วิธีการนวดมาดูกันนะครับ มาดูกันครับกดยังไงนะครับ ไล่เฉพาะจุดนะไล่ขึ้น จุดนี้ ม้วนนะม้วนจากจุดที่1อ่ะกดลง กดอย่างนี้ครับกดม้วนลงม้วนลงเงี้ย นะครับ เพื่อให้เอ็นทุกข้างเนี่ยมันหย่อนก่อนนะ แล้วก็ค่อยพับขาพับนะ ม้วนนี้ อันนี้คือจุดที่1จุดที่2ฮะ จุดที่2 1 2จุดที่2ม้วนนะม้วนกลับนะ ทำเป็นวงกลมนะ ม้วนลง ม้วนลงครับม้วนลงเงี้ย ม้วนลงม้วนลง 1 2จุดที่3ครับจุดที่3อันนี้4นะ อันนี้ก็ ม้วนเหมือนกันม้วนลง สาเหตุที่ต้องม้วนลงเนี้ยคือเพื่อให้ เอ็นข้างทั้ง4ข้างเนี้ยให้หย่อนลงก่อนนะให้ผ่อนคลายก่อน จุดที่4ครับม้วนลง กดลงกดลง
คำแหงกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ อาจารย์สมบัติบอกว่าหลังจากประมวลกฎหมายยาเสพติดพศ
กดลงครับกดลง พอรู้สึกว่าเอ็น
2564 ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่
ผ่อนทั้งหมดนะฮะ
9 ธันวาคมที่ผ่านมา
มาดูตอนพับขานะครับพับยังไง
และครมได้ใช้
ขั้นตอนการพับขานะ เอ็นทั้งสองข้างนี้คือคลายนะ1 2 3 4นะคือคลายแล้วก็ ขั้นตอนการพับขานะ สอด ระหว่างนะ ระหว่างข้อใต้ข้างใต้เนี่ยนะครับ แล้วก็จับที่ปลาย จับที่ปลายขา ค่อยพับลง ครับ นี่ครับเริ่มพับเบาแล้วฮะเนี่ย พอเอ็นหย่อนนะฮะก็เริ่มพับเบา ก็ ทำอย่างนี้นะฮะ จนกว่า มีเสียงที่มีเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กหายไปนะครับ นะทำอย่างนี้ฮะ แล้วแต่บางคนก็ประมาณสัก2 นาทีบางคนก็3 นาทีนะฮะ พอมีเสียงกรึกกรึกกรึกหายนะ อาการนี้คือหมายความว่ายูริกระหว่างข้อเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่มีนะมันก็ไล่ออกจากข้อเข่านะ ก็จะออกตรงนี้นะครับจากข้อเข่านะ พับครับเนี่ยประมาณ3 นาทีนะ ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาที่นวดอย่างนี้นะก็ส่วนมากอาการ คนที่เจ็บข้อเข่ากับยูริกเนี้ยจะดีขึ้นทุกคนนะที่ผ่านมานะครับก็ ใครชอบวิธีการนวดแล้วก็ คลิปดีๆแบบนี้ก็ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามผมด้วยครับจากคนนอนเปลครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ